ສະບາຍດີທຸກຄົນ ພົບກັນອີກແລ້ວກັບຊ່ອງຄອບຄົວ Mea Sivilayphone ຄລິບນີ້ກໍຊິມາພາເຮັດອາຫານຕາມລະດູການ ກໍນັ້ນຄືຕົ້ມຂຽດ ກັບແຈ່ວໝາກເລັ່ນ ເຮັດງ່າຍໆແຕ່ວ່າແຊບ ມາເບິ່ງເຄື່ອງປະກອບແລະວິທີເຮັດນຳກັນເລີຍ ກ່ອນອື່ນໝົດແມ່ນເຮົາຈະມາຄ້າງໝໍ້ໃຫ້ໝໍ້ຮ້ອນກ່ອນ ຫຼັງຈາກນັ້ນເຮົາຈະມາໃສ່ເຄື່ອງເທດ ຫົວຂ່າ ຫົວສີໄຄ ໃບຂີ້ຫູດ ຂຽດເຄິ່ງກິໂລ ປະມານນ້ຳເຄິ່ງລິດ ໝໍ້ຟົດແລ້ວເຮົາກໍກຽມ ອ່າ ໃສ່ໝາກຂາມປຽກ ເກືອໜຶ່ງບ່ວງແກງ ຕາມດ້ວຍຜົງຊູລົດ ເຄິ່ງບ່ວງກາເຟ ຫຼືວ່າໃຜມັກໜ້ອຍຫຼາຍກໍຕາມໃຈມັກ ຫຼັງຈາກນັ້ນແມ່ນມາໃສ່ໃບຂີ້ຫູດ ຂຽດນີ້ເຮົາຈະລ້າງນ້ຳໃຫ້ສະອາດ ສອງຫາສາມນ້ຳ ບໍ່ໄດ້ໃສ່ຂີ້ເດີ້ ຢ້ານໄຂ່ມັນແຕກ ໝໍ້ຟົດກຳລັງໄດ້ທີ່ແລ້ວ ເຮົາກໍເອົາຂຽດລົງໄປໃສ່ເລີຍ ຫຼັງຈາກນັ້ນແມ່ນເຮົາຈະຄົນໃຫ້ເຂົ້າກັນ ແລ້ວປິດຝາ ຄ້າງໝໍ້ປະໄວ້ປະມານຫ້ານາທີ ເຮົາຈະຄົນໄປນຳ ການຕົ້ມຂຽດແມ່ນໃຊ້ເວລາປະມານສາມສິບນາທີກໍສຸກລະ หอมใบขี้หูด รสชาติสามารถปรับเปลี่ยนกันได้ก็ได้เด้อ ไข่สิสุกแล้ว เห็นบ่ไข่เต็มท้อง ก็ชิมเบิ่งรสชาติ สุกแล้วเราก็จะปรุงหม้อไว้ก่อนเนาะ เราจะมาเฮ็ดแจ่วเลย แจ่วนี้เราจะเอาหมากเล่นมาปิ้งเนาะ ผักหอมบัวและใบหอมป้อมก็จะปิ้ง เฮ็ดแบบแซ่บๆโลด หัวบัวน่ะบางคนก็จะหมกเอา แต่ว่าอันนี้เราสิปิ้งเอา ผักบัวสุกแล้วก็ปะไว้ก่อนกับหอมป้อม เราก็จะพลิกไปมาเด้อสำหรับอ่าหมากเล่นกับหัวบัว ถือว่าหมากเล่นกับหัวบัวสุกแล้วเราก็จะเอามาตำเลย สำหรับหัวผักบัวเราจะแกะเปลือกมันออก หรือว่ากาบมัน มาตำกันเลย ใส่หมากเผ็ดหนึ่งบ่วงแกง เกลือครึ่งบ่วงกาแฟ ผงชูรสครึ่งบ่วงกาแฟ หรือไผบ่มักก็ใส่น้อยหนึ่ง หลังจากนั้นแม่นเราจะเอาหมากเล่นลงใส่ ที่จริงเอาตัวใดใส่ก่อนก็บ่เป็นหยังดอก แล้วก็เอาผักบัวลง บางคนก็ตำผักบัวก่อนก็แล้วแต่ น่ะเห็นบ่ ค่อยตำเด้อ ย้านมันพงเข้าตา เราก็จะเน้นๆหัวบัวก็บ่ยากดอก กับหมากเล่นมันสุกแล้ว สูตรนี้นะถือว่าเด็ด บางคนบ่มักปลาแดกก็ใส่น้ำปลาเอา แล้วเราจะมาใส่น้ำปลาหนึ่งบ่วงแกง หกบัวกับอ่าใบผักบัวกับใบหอมป้อมนะเราจะตัดตอนพอดีนั่นเด้อ ส่ำข้อมือนี่แหละ แล้วก็ตำตำโยกให้เข้ากัน แล้วก็ซีมเบิ่ง เบิ่งในหน้าตาก็แซ่บ นวดข้าวก็แซ่บแต่อันหมากเล่นนี่นะ เฮ็ดแจ่วสำเร็จแล้ว เอามากินนำกันเลย ต้มเขียดกับแจ่วหมากเล่น ผักกับก็จะมีผัก อ่า หอมป้อม ผักนางเลิศ แล้วก็ผักกับ ผักกระโดนก็มี ผักกาด ผักนางเลิศ ถือว่าสูตรนี้แซ่บแรง แต่แจ่วก็แซ่บละ ลองไปเฮ็ดกินเบิ่งเด้อ ง่ายๆ รับรองว่าแซ่บ พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย ขอขอบใจ